สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปดราม่าในเกม Line Rangers นะครับซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นดราม่าใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ครั้งก่อนครับก็ยังถือว่าผ่านไปไม่นานนะหลายคนอาจจะยังไม่ลืมนะครับถ้ายังอยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นช่วงก่อนปลายปีที่แล้วเป็นช่วงก่อนที่ผมเนี่ยจะไปออกรายการกับ จี เอ็ม นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยโอ้โหสถานการณ์ตึงเครียดกันไปหมดเลยนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะซึ่งผมมองว่าครั้งนี้อาจจะดูใหญ่กว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำนะครับคือหลายคนเนี่ยพอเห็นข้อมูลออกมานะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยทำไมตัวเกมเนี่ยทำแบบนี้นะครับหลายคนรู้สึกโมโหมากครับประกาศเลิกเล่นนะครับงดสนับสนุนตัวเกมเลิกเติมแบนตัวเกมนะครับหลายอย่างนะครับแม้กระทั่งไปกดดันที่เพจ Line Rangers ทางการนะครับหรือว่าบางคนก็ไปด่าเลยทีเดียวนะซึ่งผมเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นอ่าแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่โมโหนะครับอาที่บอกว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเคสที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับช่อง YouTube ที่ทำเกม Line Rangers นะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามาแรงที่สุดเลยนะคือแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับช่องที่ทำเกม Line Rangers ตอนนี้นะครับก็คือช่องน้องกรซุดนั่นเองนะครับ อ่าผมทราบข่าวนะครับช่วงประมาณบ่ายสองเมื่อวานเออซึ่งคนคอมเมนต์เนี่ยมาเยอะมากนะปัจจุบันก็ยังคอมเมนต์มาเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าผมทราบข่าวตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานแล้วนะในกลุ่ม Line Rangers ของผมเองครับก็มีพี่ที่นับถือนะครับเขาแจ้งข่าวมาว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ารบกวนเนี่ยให้ผมเนี่ยติดต่อ จี เอ็ม ให้หน่อยอ่าซึ่งผมเองเนี่ยสามารถที่จะติดต่อ จี เอ็ม ได้แต่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเออมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างจะรุนแรงร้ายแรงอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันคือนานๆผมจะติดต่อเขาทีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ว่างนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางฝั่งของ จี เอ็ม เนี่ย จี เอ็ม ไทยนะต้องแยกก่อนนะผู้พัฒนาคือคนทำเกมครับก็เป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะซึ่งอันนั้นเขาเป็นใหญ่เลยนะครับส่วนทางฝั่งของ จี เอ็ม ไทยเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานของบริษัทไลน์อ่ะเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำได้อ่าเต็มที่ก็คือช่วยประสานงานให้นะครับคือเขาเนี่ยต้องทำงานหลายอย่างอ่าเกมเนี่ยไม่ใช่ Line Rangers อย่างเดียวนะครับเขาดูแลเกมไลน์อื่นๆด้วยนะครับรวมถึงหน้าที่อื่นๆอ่าในบริษัทก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นพนักงานบริษัทไลน์นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโอเคเขาต้องรับเรื่องนะครับแล้วก็ช่วยดำเนินการพูดคุยให้เราแน่ๆนะอ่ะผมก็ส่งข้อความไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนเบอร์โทรเนี่ยมันเป็นเบอร์โทรตรงไปบริษัทผมไม่สามารถที่จะเอาเบอร์ไปให้คนอื่นโดยพนักงานไม่ได้นะอ่าแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาวนะครับเพราะว่าเบอร์เนี่ยมันต้องติดต่อในเวลาทำการเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องอดใจรอนิดนึงนะผมคิดว่า น้องหมีน่าจะรู้เรื่องแล้วเพราะว่าเพจทางการนี่คือร้อนเป็นไฟเลยเดียวนะอ่ะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราเนี่ยหยุดยาวนะครับแล้วก็ บางบริษัทก็ work from home ด้วยนะซึ่งบริษัทไลน์ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาต้อง work from home นะครับก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะส่วนทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ย เขาก็ติดเรื่อง guild war ทางการอยู่เออเขาไม่ได้ไปติดสงกรานต์นะเขาติดเรื่อง guild war ทางการอยู่นะครับซึ่งก็ยังไม่มาสักทีหนึ่งนะอันนี้ก็โดนด่ากันเยอะแล้วนะครับเพราะว่า guild war ทางการไม่มาเนี่ย guild raid มันก็เลยมาไม่ได้ผมเลยมองว่า เคสนี้ นานหน่อยนะผมไม่รู้จะพูดไงครับก็ต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับก็เกิดขึ้นกับช่อง YouTube อ่ากรซุดนั่นเองครับกับ ไอ ดี เทพ เอ็ม เก้าสิบเก้า ก็คือป้ายแดง เก้าสิบเก้า นั่นเองนะอ่าผมก็มีการเข้าไปดูอยู่บ้างนะครับเขาก็เติมจริงนั่นแหละแล้วก็ดูแล้วเนี่ยก็เติมเลขหกหลักนะครับก็คือเติมหลักแสนอันนี้ถึงอยู่แล้วล่ะผมดูแล้วเนี่ยเออตรงแสงมืดแม็กซ์ครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเติมเยอะนะครับ อ่าเหมือน ต้นเรื่องครับจะเป็นการทำคลิปนะที่เขาเนี่ยดันขึ้น Master หนึ่งนะครับแล้วพอข้ามวันปุ๊บเนี่ยโดนแบนเลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นการโดน เอ ไอ ยิงครับคือ เอ ไอ ยิงเปรี้ยงเลยนะครับคือจุดที่น่าสนใจคือ เอ ไอ เนี่ยมายิงเปรี้ยงเลยครับด้วยการแบนถาวรเป็นคดีร้ายแรงอันนี้ผมไม่รู้นะว่า ไอ ดี เนี่ยมันเคยมีประวัติอะไรมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแปลกอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่การโดนถล่ม report แต่อย่างใดนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตอนเหตุการณ์ครั้งก่อนนะอ่ะก่อนที่ผมไปออกรายการกับ จี เอ็ม เนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปนะครับที่สองผู้เล่นบุหรี่ตำนานเนี่ยโดนแบนนะครับตอนนั้นเนี่ยผมได้บอกว่าน่าจะโดนถล่ม report แน่นอนครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่สอง ไอ ดี อ่ะสองผู้เล่นครับบุหรี่ตำนานตอนนั้นเนี่ย โดนครั้งที่สองนะถึงจะแบนถาวรครับคือโดนครั้งแรกเนี่ยเหมือนจะแบนไปแค่ น่าจะหลักสัปดาห์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็พอปลดแบนออกมาปุ๊บเนี่ยก็โดนนะครับ เอ ไอ ยิงนะครับแบนถาวรนะครับซึ่งที่ผมบอกว่า ไม่ใช่การโดนถล่ม report เนี่ยอ่าเพราะว่าพอเราไปออกรายการกับ จี เอ็ม นะครับตอนที่ผมเนี่ยทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเนี่ยเราก็ได้รับรู้ข้อมูลหมดเลยนะทุกอย่างนะครับที่อยากจะรู้นะครับเขาก็เปิดเผยให้เราเท่าที่แบบว่าเขาจะบอกได้ครับ ซึ่งในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยแน่นอนล่ะมันก็ต้องมีการยิงผิดพลาดบ้างเพราะว่ามันจะต้องโดนยิงตามคำสั่งนะครับอ่าตัวผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เขียนคำสั่งเอาไว้นะครับว่าทำยังไงถึงจะมีการยิงนะครับอ่าแล้วก็ยิงเนี่ยจะโดนแบนนานขนาดไหนอ่าหรือจะโดนแบนถาวรนะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเขียนแบบไหนนะคือไม่รู้ว่าจะเขียนแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้เดาเฉยๆนะไม่ได้จริงจังนะครับเหมือนประมาณว่าเวลน้อยขึ้น Master หนึ่งยิงถาวรซะเลยนะเออประมาณนั้นครับคือคนโกงในเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะอ่าซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่สามารถป้องกันแบบด่านหน้าไม่ได้เขาทำไม่ได้ใช้งบประมาณสูงแล้วก็ไม่พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการโกงใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยคนโกงก็จะเข้ามาในเกมค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือใช้ เอ ไอ นี่แหละในการยิงอ่าหลายๆคลิปของผมเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าอ่าต้น Master หนึ่งเอ้ยต้นเพชรหนึ่งอ่าตอนต้นสัปดาห์เนี่ยเพชรหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองป้ายแดงป้ายม่วงนะครับอ่าคะแนนเนี่ย สองหกเก้าเก้า สองหกเก้าแปด สองหกเก้าเจ็ด คือจะเป็นคะแนนที่ค้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี เนี่ยโดนยิงไปเรียบร้อยแล้วนะจาก เอ ไอ นะครับซึ่งถ้า ไอ ดี เนี่ยที่โดน เอ ไอ ยิงเนี่ยอ่าถ้าสมมุติว่ามีการแจ้งให้ไปตรวจสอบเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะมาลงมาตรวจสอบแบบละเอียดอีกทีนึงนะอ่าแต่ถ้าเกิดไม่มีการแจ้งอะไรเนี่ย ไอ ดี พวกนี้ก็จะโดนระงับถาวรไปเลยนะครับคืออันนี้เนี่ยเขาก็จัดการแบบนี้นะใช้ระบบเนี่ยตรวจจับนะครับอ่าซึ่งอ่าอย่างที่บอกครับว่าคดีก่อนเนี่ยคือผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะแต่ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยคือเขาบอกว่าเมื่อโดน เอ ไอ ยิงเนี่ยอ่าแล้วก็เกิดมีการแจ้งเข้าไปซึ่งสองเคสนั้นเนี่ยเขามีการแจ้งเข้าไปนะครับผู้พัฒนาก็ตรวจสอบซึ่งถ้า ไอ ดี เนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องใช้คำนี้นะเพราะไม่รู้ว่า ไอ ดี เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับคือเขานับย้อนหลังทั้งหมดเลยนะข้อมูล log file เนี่ยมีครบหมดเลยนะครับว่า ไอ ดี ที่มาที่ไปเป็นยังไงผ่านการโกงอะไรมาบ้างนะครับมีคดีอะไรมาบ้างพอโดนผู้พัฒนาตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ผ่าน อ่ะอันนี้ลองไปไปถามคนวงในดูกันนะคนวงในรู้กันแล้วนะครับว่าเพราะอะไรนะครับผู้พัฒนาก็รู้นะครับอ่า จี เอ็ม ไทยก็รู้นะครับผมเองก็รู้นะครับแต่ขอข้ามไปแล้วกันนะซึ่งถามว่าทำไมเขาไม่บอกอ่าว่าแบบผิดอะไรข้อไหนนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นข้อมูลปกปิดผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เกมรายเกมเดียวที่ทำแบบนี้นะครับเกมอื่นๆนะครับที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้สาเหตุเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเขาสามารถฟ้องร้องได้อ่าแล้วถ้าเกิดฟ้องร้องแล้วชนะเนี่ยเขาฟ้องร้องกันได้เป็นหลักล้านเลยนะเออเกมอื่นๆมีแล้วนะครับฟ้องร้องกันเนี่ยเขาก็เลยเป็นข้อมูลปกปิดเขาจะบอกแค่ว่าคุณกระทำความผิดแต่เขาจะไม่ได้บอกว่าผิดเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าเราไปฟ้องเขาเนี่ยเขาหงายหลักฐานออกมาเนี่ยเราหงายแทนเลยนะในกรณีที่เราทำผิดจริงนะครับ ไอ ดี มีการผ่านการโกงอ่าบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเราเองสมมุติว่า ไอ ดี มีการซื้อต่อใครเข้ามาอ่าแล้วก็ต้นทางเนี่ยมีการโกงมาก่อนแล้วเราไม่รู้หรือระหว่างทางเราอาจจะมีการไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่าอะไรประมาณนี้ก็เรียกได้ว่า ไอ ดี เนี่ยไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ไม่รอดแน่นอนนะซึ่งครั้งนี้นะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเนี่ยคือ เอ ไอ มันยิงนะครับด้วยข้อหาร้ายแรงนะครับระงับ ไอ ดี ถาวรที่ผ่านมายังไม่มีใครนะครับรอดได้นะครับจากการโดนปลดแบนนะอ่าถ้าโดนยิงแบนถาวรปุ๊บเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคดีนี้ก็เลยเรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงอ่ะผมใช้คำว่าน่าเป็นห่วงนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าอยากจะรู้ต้องไปถามตัวตัวเองนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า ไอ ดี เนี่ยเขาสร้างมาเองหรือเปล่าอ่าหรือว่ามีการซื้อต่อ ไอ ดี มาจากใครต้นทางเนี่ย ไอ ดี มันบริสุทธิ์ไหมนะครับ ไอ ดี เนี่ยต่อให้เติมเงินนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่าต่อให้เติมเป็นแสนเป็นล้านครับแต่ถ้าเกิด ไอ ดี มีความผิดจริงเนี่ยก็ไม่รอดอ่าแต่ว่าแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะบางเกมเนี่ยเขาแบนไปเนี่ยเขาอาจจะมีการปลดได้อ่าเช่นอาจจะแบบว่าปลดปุ๊บอาจจะมีการลดเลเวลนะครับถอดของอันนี้คือเกมอื่นๆนะที่ผมเคยเจอมาเคยมีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ามีเกมนึงอ่ะแต่ผมขอไม่พูดแล้วกัน มันมีเกมออนไลน์เกมหนึ่งเนี่ยที่มีผู้เล่นเนี่ยเขาเติมเป็นหลักล้านบาท บอกเลยนะครับว่าเติมเป็นหลักล้านบาทเพราะว่าเขารวยนะครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยอ่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้ฝีมือเยอะมากประกอบกับว่าต้องใช้ไอเทมเทพๆช่วยด้วยแต่เขาว่าสู้คนอื่นไม่ได้เขาก็เลยโกงไม่ใช่ว่าคนเติมเป็นแสนเป็นล้านเขาจะไม่โกงนะอันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าน้องกรโกงนะในเกมนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้ว ไอ ดี ก็โดนระงับนะครับแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเกมนั้นเนี่ย เขามีการปลดให้ได้แต่ก็ล้างของออกหมดเลยทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็มีการลดเลเวลนะครับแต่ส่วนเกมนี้เนี่ยเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยแบนถาวรก็คือแบนถาวรครับเคสนี้ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะอันนี้ผมเอาใจช่วยนะครับอ่าไม่รู้ว่าเรื่องจะไปจบที่ตรงไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะสุดท้ายนะครับใครจะถูกจะผิดนะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับอ่าจะรอดแบบไหนนะครับหรือว่าจะไม่รอดเลยเนี่ยผมเองก็ตั้งต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะอ่าผมเองก็ยังต้อง cast เกม Line Rangers ต่อไปนะเหมือนกับตอนนั้นนะคดีสองผู้เล่นบริตำนานนะผมก็พูดแบบนี้นะว่าผมก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะครับยังไงก็ทำเกมนี้กันต่อไปนะอันนี้ก็เข้าใจด้วยนะครับอ่าส่วนคนที่แบบว่าอาจจะออกมายกเลิกอ่าต่างๆนะครับไม่สนับสนุนตัวเกมไม่เติมเกมนะครับไปโพสต์ด่าอันนี้ผมเข้าใจนะครับคือผมก็บังคับใครไม่ได้นะอ่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะลงเอยที่ตรงไหนอ่ะผมก็อยากให้ปลดแบนนะจบกันแบบสวยๆนะครับแต่ถ้าเกิด ไอ ดี ไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ รอดยากนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทาง จี เอ็ม ไทยเนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องอ่าตอนไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะซึ่งผมก็ต้องออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จี เอ็ม ไทยก็เป็นเหมือนบริษัทพนักงานไลน์นะเออเขาก็ไม่ได้มี อะไรเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่เขาก็คงต้องช่วยเต็มที่นะอ่ะสุดท้ายเรื่องจะเป็นยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ